สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวมีนจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคมนะคะ จนถึง เอ่อ สิบสอง เมษายนนะคะ ชาวมีนจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่จะเป็นสิ พูดพูดผิดพูดถูกชาวมีนนะคะ คลิปนี้เราจะดูกันในเรื่องของครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ แล้วก็ มีไพ่อยากจะเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมีนเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอ พลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมีน สิบใบนะคะ โอเค ไพ่สวยจัง ชาวมีนนะคะ ชาวมีน เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ เฟรมมันจะดูเบี้ยวนิดนึง ชาวมีนเหมือนคุณไม่ค่อย happy ในช่วงนี้หรือเปล่าคะ เหมือนกับ เอ่อ ไม่ค่อย happy ในเรื่อง ในเรื่องงานไหม ที่ผู้อ่านมองนะ เหมือนกับ อืม ถ้าไม่เรื่องงานก็เรื่องความรัก แต่ผู้อ่านไม่อยากลงประเด็นเรื่องความรักมากนะคะ เพราะว่า ความรักมันเป็นเรื่องของรายละเอียดอ่อนเนาะ แต่ถ้าเราดูกันส่วนตัว อันนี้มันจะขุดได้เยอะกว่านะคะ แต่ถ้าดูโดยรวมแบบนี้ผู้อ่านไม่อยากเน้นเรื่องความรักนะคะ เราจะขอไปที่ความเอ่อเรื่องงานดีกว่านะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย เอ่อคุณเหมือนตอนนี้คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เนาะทั้งทั้งคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ คุณ อยากใช้ศักยภาพที่คุณมีให้ให้มันเต็มที่มากกว่านี้ เหมือน เหมือนตอนนี้ที่คุณอยู่หรือที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณยังไม่ได้ใช้ ความสามารถหรือศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยพอใจกับตำแหน่งปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะคะเหมือนคุณอยากจะออกเดินทางไปสอบแสวงหาบางคนอ่ะมองถึงว่าอยากไปทำงานต่างประเทศได้นะคะอยากทำงานที่มันได้เงินเยอะๆนะคะแล้วก็หารายได้ให้มันได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยนะคะ ในบางคนเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า คุณ คุณได้ ปรับเปลี่ยนที่อยู่หรือเปล่า เนาะบางคนได้ปรับเปลี่ยนที่อยู่หรือ เปลี่ยนงานแล้วด้วยนะคะเหมือนคุณนะไม่แฮปปี้แล้วก็กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่คุณก็เลยเลือกที่จะขยับขยาย แล้วก็ไปเริ่มงานใหม่ นะคะสิ่งที่คุณมองอ่ะหรือบางคนยังไม่ได้เริ่มแต่เพียงว่าเริ่มส่งเรซูเม่เริ่มส่ง ซี วี ออกไปนะคะเริ่มที่จะไปสัมภาษณ์งานเริ่มที่จะเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร search หาบริษัทหรือการการสมัครงานอะไรเงี้ยนะคะบางคนก็เริ่มแล้วนะคะเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้คุณคุณรู้สึกว่างานคุณมันหนักไม่คุ้มกับรายได้ที่คุณเอ่อได้รับนะคะงานมันเยอะงานมันหนักแต่ทั้งทั้งที่ลูกน้องดีนะคะทีมก็ดีหัวหน้างานก็ดี แต่มันเหมือน เอ่อยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะลูกน้องดีนะคะจริงๆแล้วว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะคือ งานมันอาจจะเยอะงานมันอาจจะหนักคุณอาจจะท้อนะคะแต่ว่าจริงๆโดยรวมแล้วมันก็ดีนะคือตรงนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแล้วงานที่ทำก็เป็นงานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วทุกคนเขาก็มองคุณเหมือน เหมือนคุณเป็นคนเก่งอ่ะพร้อมที่จะ สนับสนุนพร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือนะคะพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีทีมดีมากนะคะที่นี่นะคะแต่ว่าคุณอ่ะเหมือนกับคุณกำลังมองว่า ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้คุยกับต่างชาติเยอะนะคะคุณอาจจะอยากใช้ภาษา ที่คุณมี ให้มันเต็มที่เพราะว่าภาษาถ้าบางทีมันไม่ได้ใช้นานๆนะมันจะลืมได้คุณก็ห่วงกังวลอะไรแบบนี้นะคะคุณก็เลยคิดว่าคุณอยากจะไปถ้าได้ดีเลยก็คือไปทำงานต่างประเทศเลยหรือว่าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ภาษา การติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติคืออย่างน้อยมันได้ใช้ภาษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมองตรงนั้นเพื่อที่จะถ้าไปทำงานที่มันได้ใช้ภาษาโอกาสที่มันจะได้เงินมากขึ้นมันก็มีนะคะคุณมองตรงนั้นว่า ความเก่งที่คุณมีมันหาเงินได้มากกว่านี้นะคะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะชาวมีนเนาะ โอเคถ้าเป็นอย่างนั้นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะถ้ามันไม่ใช่ก็บอกมานิดนึงเพราะว่าการดูไพ่แบบ แบบกว้างเนี่ยนะคะแบบกว้างอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเจาะรายละเอียดที่เป็น รายละเอียด เล็กๆลงไปได้นะคะถ้าเกิดดูด้วยกันส่วนตัวเนี่ยมันจะเจาะได้มากกว่านี้นะคะแต่ถ้าให้มองรวมๆโดยรวมแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินเนี่ยคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณหาเงินได้เงินก็ได้มาจากเรื่องของ เอ่อ การทำงานเป็นหลักนะคะถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะพอมีดวงนิดหน่อยนะสำหรับชาวมีนนะคะก็เล่นได้แต่ว่าอย่าเล่นเยอะนะคะเล่นพอหอมปากหอมคอเนาะนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เอ่อเรื่องของถูกโชคเอ่อเสี่ยงดวงและพวกนี้เป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยนะคะมันมีขึ้นมีลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำอะไรก็ให้มีสติด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ย ชาวมีคู่เนี่ยช่วงเนี้ยคู่ของคุณเหมือนทำตัวเหมือนเด็กๆอะค่ะเหมือนเอาแต่ใจตัวเองนิดๆนะก็ให้ระวังเรื่องของ พอเรารู้แล้วอะว่าเขาจะแปลงตัวเหมือนเด็กๆขี้อ้อนนะคะบางคนอาจจะขี้อ้อนบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเอ่อมีเหตุผลและทำอะไรแบบเด็กน้อยตัดสินใจแบบเด็กๆจะเอาก็จะเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็เราก็เตรียมใจไว้ว่าแฟนเราจะค่อนข้างมีอารมณ์เหมือนเด็กช่วงนี้นะคะแล้วบางคนก็อาจจะ แฟนอาจจะอยากแบบไปเที่ยวไปผจญภัยไป ไปเอ่อเปิดโลกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำตัวชิลๆอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ทำใจนิดนึงนะคะสำหรับชาวมีนซึ่งมันไม่ได้เสียหายอะไรนะผู้อ่านมองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายเนาะ ส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ย ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ จะพบอะไรคุณอาจจะเจอคนถูกใจนะคะแต่ก็ยังไม่ได้สานต่อไปจนถึง ขั้นแบบแต่งงแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะก็คือได้แค่พบเจอคนถูกใจได้คุยกันได้อะไรซึ่งคนถูกใจอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะถ้าเจอนะถ้าเจอมีโอกาสจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะต่างชาติต่างภาษา เอ่อแล้วก็ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอะไรที่มันไม่เหมือนเรานะคะอาจจะเป็น ใกล้ๆเลยก็อาจจะเป็นคุณเป็นคนกรุงเทพคุณไปเจอคนที่ เอ่อเกิดที่ภาคอีสานอย่างเงี้ยแต่เขามาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ได้เจอกันเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าพื้นเพไม่เหมือนกันนะคะวัฒนธรรมท้องถิ่นก็ต่างกันอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความต่างกันแต่ไม่ได้มากแต่บางคนอาจจะต่างมากเลยเช่นเราเป็นคนไทยเขาเป็นคนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านนั้นก็ต่างมากเลยซึ่งมันก็จะมีเรื่องของแกปเรื่องของวัฒนธรรมอะไรถ้าเราปรับตัวได้ซึ่งบางคนปรับตัวได้ก็ถือว่าดีนะคะก็อยู่ด้วยกันได้นะคะบางคนเนี่ยบางทีอยู่กันไกลๆห่างๆเนาะแต่ว่าพอคุยกันอ่ะมันคุยแล้วถูกคอไงมันคุยแล้วรู้สึกว่าเคมีมันลงตัวนะคะมันเข้ากันได้สารมันเข้ากันแล้วก็ ศีลเสมอกันคุยกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ดูเข้าอกเข้าใจไปหมดอันนั้นก็ถือว่าคุณโชคดีคุณเจอคู่แท้ไปแล้วนะคะแต่อันเนี้ยของคุณได้เจอแต่อาจจะยังไม่รู้นะว่าจะคู่แท้หรือเปล่าต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับชาวชาวมีนเนาะสุขภาพของชาวมีนเนี่ยให้ เดี๋ยวนะมีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องของปวดหัวนะคะปวดหัวปวดเข่านะข้อเท้าต่างๆเรื่องการเดินให้ระมัดระวังเรื่องการเดินหกล้มสะดุด เอ่อตอเหยียบตะปูอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของปวดฟันนะคะปวดฟันปวด เอ่อเกี่ยวกับช่องปากนะคะอะไรพวกนี้โรคเหงือกโรคอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ปวดเรื่องของตามกล้ามเนื้อนะคะบ่าไหล่พวกนี้นะคะกล้ามเนื้อตามตัวแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะคะเช่นอาหารเป็นพิษโรคกระเพาะกำเริบอะไรพวกนี้นะคะมีโอกาสที่จะ เอ่อเป็นได้ในช่วงสองอาทิตย์นี้ถ้าไม่เป็นก็ดีใจนะคะดีใจด้วยก็คือไม่อยากไม่อยากอ่านให้มันตรงนะคะถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะแต่แค่ว่าเตือนไว้ว่าโอกาสที่มันจะมีพอเราทราบแล้วเราคือดูดวงเนี่ยเราอย่างงมงายนะคะการอ่านไพ่เนี่ยผู้อ่านไม่อยากให้เชื่อแบบ เอ่อหัวปักหัวปั๊มเนาะก็คือใช้เป็นแนวทางนะคะพอพวกพอไพ่เตือนขึ้นมาว่า โอเคคุณอาจจะมีโอกาสเป็นโรคกระเพาะหรือมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังเนาะพอเรามาระมัดระวังมากขึ้นเนี่ยโอกาสเป็นเนี่ยมันก็ไม่มีนะคะมันก็ไม่มีได้เพราะว่าพอเราระวังแล้วเราทานของที่มันสุกสะอาดปลอดภัยเนี่ยการที่จะเป็นโรคเอ่อท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษเนี่ยมันก็น้อยลงนะคะแต่บางคนน่ะเลี่ยงไม่ได้ ความซวยมันมามันจะบังเกิดมันก็เกิดได้นะคะเพราะว่าเชื่อหรือไม่ว่าน้ำแข็งที่คุณทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็น เอ่อมะนาวโซดาแดงโซดาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะน้ำแข็งเนี่ยถ้ามันไม่สะอาดพอมันมีเชื้ออยู่ในนั้นนะคุณก็เป็นอาหารเป็นพิษได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็คืออยากขึ้นมาเตือนว่าให้ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะคะด้วย โดยรวมแล้วสำหรับชาวมีนก็ถือว่าดีนะคะการงานก็ดี มีโอกาสที่จะได้ เอ่อเดินทางหรือได้ทำงานนะคะกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะถ้าเกิดคุณ เอ่อ มองหาสิ่งนั้นอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะถือว่าดีทีมงานดีนะคะหัวหน้างานดีแฟนก็ดีเงินก็ดีนะคะดีหมดเลยสำหรับชาวมีนดีใจด้วยนะคะยินดีสำหรับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าชอบนะคะเหมือนเช่นเคยกดไลค์กดแชร์คลิปให้กับเพื่อนที่เป็นชาวมีนเหมือนกันนะคะกดติดตามกันไว้นะคะผู้อ่านจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ